ใส่ใส่ใส่
ไม่ได้ สลายน้องเลย
อ่าไหนล้อเล็กนะอ่า แต่คุณควรจะต้องมียางก้อนยาง รับ ก้อนยางรับได้
ถ้าจุดนี้คือจุดที่ดีที่สุด
เอ่อจริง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 จุดเนี้ยมันก็รับได้แต่ มันเป็นรูเห็นป่ะ เนี่ยมันเป็นรูเพราะนั้นเวลาเวลาคุณขึ้นเนี่ยคุณต้องเป็นก้อนยางใหญ่มารับมันถึงจะเต็มหน้า
อืม
ใช่ไหม
อ๋อคือให้ให้มันให้มันทั้งแถบนี้เลย
เต็มหน้าใช่ใช่
โอ้ดังนั้นก็แปลว่าตรงนี้ก็ก็
ใช่เพราะว่าขึ้นขึ้นข้างเดียวเนี่ยตะเข็บโอเค นะ
แม่เกิดรถเดี๋ยวมันหาย
ตอนเวลาประกอบก็ใช้ตอน
ใส่ถือแก้วถืออะไรเพราะว่า
นี่มันไหล
อันอันไหนอะไรอ่ะ
พวกน็อตพวกนี้ครับ
อ๋อมันถอดมาหลายรอบแล้ว
อ๋อ
มันถอดมาหลายรอบแล้ว
วิ่งวิ่งไปแล้วน็อตหล่นไข ไขตัว รุ่นรุ่นแรกอันนี้เป็นรุ่นสองใช่ไหมอาจารย์
อันนี้อันนี้
โอ้โห บาเหล็กเหรอ
อันนี้นี่รุ่นสอง
รุ่นแรกมีคนภายนอกไหม
ก็ภายนอกทั้งหมดเลยแหละ
รู้สึกว่ามันหลวม เพราะว่ามีแบบต้องผสมรถมาก
ผมว่ารถฝึกบางทีมันก็
มันน่าจะออกมาน้ำกันนะ
หมดเลยเนาะ
เราถอด
เบอร์อันนี้เบอร์สิบสามมั้ง สิบสามถอดเหล็กเหล็กตัวนี้นะเป็นเหล็กกันกระแทกในกรณีมีวัสดุมาเนี่ยไม่ให้มันมาโดน connector แบตเตอรี่อันนี้คือเหล็กเนี่ย
กันชนเลย
ใช่เพราะนั้นถ้าของหล่นบนถนนก็จะโดนนี่ก่อน เพราะกันกระแทกกันได้ในระดับหนึ่ง
มันต้องแผ่นเลย
เหมือน เอาไว้เพื่อกัน มันดูเหมือน
บางกว่า
เอาไม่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 ไอตัวนี้ไอตัวนี้กันข้างล่างเฉยๆแต่จริงๆตัวถังมันเป็นอลูมิเนียมข้างใน
อันนี้ถอดยังไง
ไอ้นี่คือปิดกันเฉยๆกันครูดเฉยๆ แต่ตัวจริงมันเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะหนาแบบเนี้ย
หลายอัน
ตัวถังมันจะเป็นอลูมิเนียมหนา
เยอะเลยอันนี้อันนี้กันแม่เลย
ไม่ได้ตรวจหมดอย่างเดียว